ไก่ย่าง ธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้อง ก่อเตาถ่านพี่น้องก่อเตาถ่านเด้อ กะสิย่างไก่พี่น้อง ย่างไก่กินมื้อเนี่ย อื้อหือ ไก่ย่างเหลืองเหลืองหอมหอมพี่น้อง โอ้โห อ่ะบาดเนี่ย เฮ็ดอีหยังกินน้อมันคือหอมแท้ โอ้ยหอมคัก ไก่ย่างสุกแล้วพี่น้อง ไก่ย่างธรรมดาธรรมดานี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือเหลืองหุยๆแท้บาดเนี่ย พี่น้องเอ้ยมึงเอา มึงไก่ สุกแล้วเหลืองหุยๆ โอ้ อันนี้เป็นเนื้อเนื้ออกไก่พี่น้อง โอ้ยหอม อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เหลืองอุ้ยอุ้ย มากินข้าวนำกันพี่น้อง ได้ตำแตงพี่น้อง อันนี้เป็นไก่ย่างพี่น้อง ไก่ย่างธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่
พ่อใหญ่กะลุ้นอยู่เด้อ
รุ่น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 
มันบ่ธรรมดาหม้องใดก็สิลุ้นเบิ่งอยู่คือกันนั่นล่ะ
พี่น้อง ไก่ย่างยัดไส้พี่น้อง
ว้าว น่ากินแท้ไก่ย่างยัดไส้
นี่ ไก่ย่างยัดไส้ <laughs> พี่มึงเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเออ กินกับส้มตำพี่น้อง นี่ โอ้ยสีเป็นเส้นมาเฉียนออก อืม หอมพี่น้อง หอมเครื่อง อืม แซ่บปานนี่ตัวเนี่ย โถ่ อืม อื้อหือ อืม หอม ไก่ย่างมันถืกกับส้มตำอยู่แล้วพี่น้อง ยิ่งไก่ย่างที่บ่ธรรมดาแฮ่งถืกกันคักพี่น้อง ไก่ย่างห่อเครื่องพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบคุณครับ